ที่อัญเชิญข้าออกมาได้เช่นนี้คงใช้ดวงทั้งชีวิตหมดไปแล้วสินะไอ้สวะ รับนี่ไปซะ เฮ้ย เฮ้ย สามเหา เวลาลงทันมาถึงแล้ว ดาบแห่งการแบ่งแยกของข้าจะสะป้านโลกา เอาไปซะ เอนุมาเอลิส